นี่คือสภาพหนวดเคราของผมนะครับที่ไม่ได้โกนมาเป็นระยะเวลา 2 วัน แล้ววันนี้เรามาดูกันว่าเครื่องโกนหนวดตัวใหม่มานะครับ ลองดูว่าจะตอบโจทย์ในการใช้งานหรือเปล่านะครับ ต้องเท้าความมันก่อนนะครับ จริงๆไม่ต้องเท้าความก็ได้คือผมเนี่ยเป็นคนที่มีทั้งหนวดและมีทั้งเคราเยอะอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ใช้ทั้ง มีดโกนที่เป็นแบบนี้นะมีดโกนแบบนี้ ประสบปัญหาก็คือใบมีดนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะไม่คมนะครับ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับ ระหว่างที่เราใช้งานตัวนี้มันก็จะทำให้เกิดบาดแผลได้นะครับ มีดโกนบาด พวกนี้ก็เลยเลิกใช้ละ แล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้เป็นเครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะครับ ที่จะเป็นหัวกลมๆ3หัวนะครับ เอามาใช้ ก็ใช้ได้สักระยะหนึ่ง ใช้ได้สักประมาณ 3 ปีนะครับ ไปต่างจังหวัดแล้วก็ลืมทิ้งไว้ที่โรงแรมนะครับ ก็เลยแบบอ่ะช่างมันซื้อใหม่ดีกว่านะครับผมก็เลยไปหานะครับ ดูว่ามันมีรุ่นไหนบ้างที่ตอบโจทย์ สภาพหนวดของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ที่บอกอย่างที่บอกไปก็คือผมใช้ไอตัว ที่เป็น 3 หัวนะครับ ก็ดีนะใช้ได้แต่ว่ามัน จะต้องเอามาถูแล้วก็แบบตามการใช้งานมันจะต้องวนอย่างนี้ใช่ไหมผมก็ลองซื้อตัวนี้มานะครับ นี่ เป็นยี่ห้อ Braun นะครับ รุ่นเป็นรุ่น Series 6นะครับ เป็น made in เยอรมันนะครับผมนี่เป็นแบบนี้ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่าหัวเนี่ยจะเป็นสำหรับ sensitive skin นะครับ แล้วก็จะมีตัว ปัตเตอร์เลียนนะครับ เป็นเอาไว้ ตัดแต่งจรตัดแต่งขนต่างๆ แล้วก็จะมีแบบ รองหวีนะครับ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จ นะครับ SensoFlex นะครับ แล้วก็จะมีแบบ flexible blades ก็จะมีแบบ3ใบมีดที่สามารถโยกไปโยกมาได้ Auto Sense Technology เนี่ย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบระบบอัตโนมัติในการสแกนเจอหนวด แล้วก็แบบปรับรอบมอเตอร์ตามอะไรเงี้ยนะครับ สามารถใช้งานได้ 50 นาทีต่อการชาร์จ 1 ชั่วโมงนะครับ Quick Charge 5 นาทีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปียกและแห้งนะครับนี่ หน้ากล่อง เรามาดูของจริงกันดีกว่านะครับ ของที่ให้มานะครับก็จะมีตัวเครื่อง แล้วก็อันนี้เป็นหัวสำหรับการโกน หัวสำหรับการโกนเนี่ยก็จะมีเป็นแบบนี้ครับ ในการโกนเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ 1 2 3นะ อันบนกับอันล่างสุดเนี่ยก็คือเหมือนกัน ลักษณะก็คือมันจะโยกไปมานะครับ มันจะโยกไปมา แล้วพอขนเราหนวดเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะโดนใบมีดข้างในตัดไปมา ตรงกลางก็เช่นกันนะครับ ตรงกลางก็เหมือนกันคล้ายๆแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมจะลองโยกให้ดู เห็นไหมฮะ ก็คือเนี่ยผมโยกเข้าไปละ พอหนวดเราเข้าไปปุ๊บอะ หนวดเราเข้าไปปุ๊บมันก็จะโดนใบมีดข้างในตัด ข้างล่างก็เหมือนกัน นี่ข้างล่าง แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะพ่วงกับแถบตรงกลางด้วยเห็นไหมฮะ ใบมีดตรงกลาง ใบมีดตรงกลางนี้ก็ ตัดได้ด้วยเหมือนกัน เราก็ประกอบเข้าไปครับ โชะนี่แบบนี้ เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือมันสามารถแบบยืดหยุ่นได้แล้วก็โยกได้ไหมครับ อันนี้ก้มเงย แล้วก็ตัวนี้มันสามารถที่แบบ โยกได้แบบอิสระเลยเห็นไหมครับนี่ อิสระ ตรงกลางด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราถูไปตามหน้าของเรา มันก็จะรับกับหน้าเรานะครับ ตัวด้ามจับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ Series 6 นะครับ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างใน แล้วก็แท่นชาร์จ ผมชอบมากเลยแท่นชาร์จของเขาให้มาเป็นแบบนี้ครับ ก็เสียบเข้าไป เสียบไปไงวะ เอานี่โชะเข้าไปแค่นี้เองครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊ก กับ สิ่งนี้เสียบปลั๊กเข้าไป เสียบปลั๊กเข้าไปก็ชาร์จได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูหัวแยกกันดีกว่านะครับ อันนี้คือที่โกนหนวดนะ โกนหนวด เดี๋ยวผมจะมาโกนให้ดูว่ามันใช้งานได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับ สิ่งที่เขาแถมมาให้ก็คืออันนี้คือหัวโกนเนาะ เราสามารถแงะออกมา แล้วก็เปลี่ยนเป็น แบตเตอรี่แบบนี้ได้ เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปโชะปั๊บ สามารถตัดผมได้ แล้วก็ ที่รองหวีของเขาที่ติดมาให้อันนี้มันคือเบอร์1นะครับ แล้วเขาก็จะมีมาให้ทั้งเบอร์2 3 5 7 อยู่ในซองแบบนี้ แล้วก็จะมีแปรงเอาไว้ทำความสะอาด นะครับ แล้วก็ อันนี้ ซองนะครับ เป็นเอาไว้สำหรับเดินทาง ใส่เข้าไปปั๊บ แล้วก็ปิดแบบนี้นะครับ เอาไว้เดินทาง เป็น เคส hard case ลองมาฟังเสียงกันครับ เครื่องเป็นยังไง เสียงมันก็ดังนะ ผมว่าเสียงมันดัง ตรงนี้จะโชว์ระดับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ที่เราชาร์จเข้าไปว่ามีระดับเหลืออยู่เท่าไหร่ เสียงประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง โกนแห้งให้ดูก่อนฝั่งนี้นะฮะ โกนแห้ง โอเค ลองดูครับ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบหัวแบบ หัว กลมๆแบบสามเหลี่ยม ไม่ใช่สามเหลี่ยม หัวกลม3อันอ่ะ มันจะต้องถูแบบ ถูเป็นแบบวนๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้ เหมือนแบบเราเจ็บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้พอแบบถูๆไปเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวดูข้างล่าง ผมว่าแรงมันดีเลยครับ แรงมันโอเคเลย มันใช้งานได้จริงๆอ่ะ เนี่ย อ่ะทีนี้เรียบร้อยสำหรับ ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูหนวดตรงนี้กัน เดี๋ยวฝั่งนี้ผมจะโกนเป็นแห้งแล้วฝั่งนี้ผมจะทาครีมแล้วก็เดี๋ยวโกนเป็นแบบเปียกให้ดูนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดูเนียนเหมือนมีดโกนอะนะแต่ว่าผมว่ามันก็ ถ้าเกิดว่าใช้ทุกวันน่ะใช้ทุกวันแล้วแบบเนี่ย ก็ถ่ายไปแล้วมันก็ค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูแบบเปียกกัน ฝั่งนี้แบบเปียกผมก็ทาครีมเข้าไป ตัวนี้ก็สามารถโกนแบบเปียกได้นะครับ IP rating เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเขาเขียนว่ากันน้ำ 100% นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะ คือถ้าใช้โฟมอ่ะผมว่ามันลื่นกว่านะครับมันลื่นแล้วมันก็ โกนง่ายกว่า มันลื่นแล้วโกนง่ายกว่าแล้วมันทำให้แบบเราไม่เจ็บด้วยฮะ ประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้จะออกยากนิดนึงก็เดี๋ยวลองถ่ายเพิ่ม โอเค ประมาณนี้ครับ เห็นไหมฝั่งไหนเนียนกว่ากัน ส่วนตัวผมจะชอบโกนแบบเปียกมากกว่านะคือโฟมมันก็ทำให้การโกนมันลื่นมากขึ้นนะครับแล้วมันก็ ไม่ได้แบบทำให้เกิดรอยบนผิวของเรานะเสร็จปุ๊บก็ล้างนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเครื่องโกนหนวด Braun นะครับซีรีส์6ใครสนใจนะครับกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ